นี่เราเราไปอ่านพระไตรปิฎกด,ดูบ้างพระไตรปิฎกในพระพุทธเจ้าพูดไปไง่ายง่ายไม่มีอะไรยากไม่ยากเหมือนกับตำราที่เราอ่านแล้วก็คถ้าอ่านตำราที่ไม่ยากก็อ่านต้องอ่านตำราต้งตาตื่น้นี่นั่งแบบนี้ก็ไม่ดีคาตมัดสองชั้นนี่ก็ไม่ดี แต่มาชั้นเดียวก็ไม่ดียืนก็ไม่ดีนอนก็ไม่ดีเดินก็ไม่ดีก้องโค้งก็ไม่ดีทำท่าหมดทุกอย่างถาว่าท่าไหนที่ดีใจดีเว้ยไม่ใช่อยู่ที่กายนี่ของจริงใช่ไหมของจริงคือเราฝึกกันอยู่ที่กาย ในการสาเร็จอรหัน์ในสมัยพระพุทธเจา้าหรือสมัยหลังนี่เหมือนกันเอาสมัยพระพุทธเจ้าก็แล้วกันสมัยหลังนี่เราพูดกันมันไม่มีเครื่องรับรองอย่างบางคนเนี่ยยัานามพิสุนีองค์ท่านไปฟังเทศเจากพระพุทธเจ้าคณะฟังไม่ได้ผลอะไรเลยไม่ได้เขาได้โสดาสิกิทาคานาคารหัน์ถ้พิสุนีองค์นี้ทําไมได้อะไร ได้เพิงไตรตรณาคมเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเทศจริงและผู้ปฏิบัติย่อมมีผลจริงตามนั้นยานี้เขาเรียกว่าถึงตรณาคมมีความเคารพในพระพุทธธรรมประสงค์อตอนกลับมาจากเทศฟังเทศพอมาถึงกระท่อมพอจะขึ้นกระท่อมพาวนเปื่อนใช่ไหมแกก็ตักน้ำรางเทา้าราบเปก,บก็บบยแลก ก็ราดลงไปน้ํามันไหลไปเึงดินมันซึมมันก็หยุดกันดูน้าไหลไปแล้วก็หยุดนี่ตักมาอีกอันอีกกระบวยหนึ่งราดลงไปมันไหลเลยไปนั่นหน่อยแล้วก็หยุดมันไม่หยุดจะมาซึมลงในดินนี่ตักอีกกระบวยหนึ่งราดทีทีมันก็เลยไปนั้นนิดหยุดก็เลยคิดว่าโอ้ชีวิตเราเหมือนกัน นี่ความเกิดขึ้นมีมาแล้วในที่สุดมันก็ไปยับยั้งคือสลายตัวเพราะขาดผัดใจมันไม่มีทางเดินไปได้นี่คนเราที่เกิดมาถ้ายังเมาในชีวิตว่าร่างกายนี่มันจะทรงอยู่มันถือว่าเป็นเราเป็นพวกเรามันก็ไม่มีประโยชน์ถืออยู่ในกฎของความประมาทและนี่ชีวิตของเรามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็เ,เหมือนกับน้ำ เหมือนกับน้ำที่เราราดเท่าลงไปไแล้วไหลแล้วมันก็หยุดในชีวิตเราไม่ใชามันก็หยุดมันไม่สามารถจะเคลื่อนไปได้คิดเท่านี้เป็นพระรหัน์เลยเนี่ยคิดถูกมิดเดียวง่ายนยอย่างพระอีกองค์หนึ่งเขาเรียกมารีจิแต่ความจริงชื่อธรรมดาชื่อมารีจิตไอ้มารีจิตนี่ก็แปลว่าพยัุแดด พระองคนี้เวลาฟังเทศแจกพระพุทธเจ้าถ้าไม่ได้อะไรฟังมาก็จําไว้อันนี้เวลากลางวันแดดมันจับแดดประจักมันมีอะไรมีอะไรยึดทิบยึดยึดพยับแดดนะะมองแล้วมันยึดยิบยึดยึดขนาดน่แต่ก็มองดูอะไรมันเป็นฝ้าขนาดยึดยิบยิดยึดเต้นอยู่เสมอนี่กระแสแดดอ่อนตอนเย็นกวามร้อนมันคลายตัว ไอ้พยับแดดมันก็หายไปแล่วก็เลยมาคิดถึงชีวิตของเราว่าเอ้ชีวิตของเราเนี่ยก็มีสภาพมันพยับแดดนี่มันทรงอยู่แล้วในแส่พยับแดดนี่เวลาแดดมีแสงกล้ามันทรงอยู่ได้ถ้ากํลาลังของแสงแดดน้อยไปพยับก็หายไปนี่ชีวิตเกิดของเราก็เหมือนกันในเมื่อร่างกายยังสมบูรณ์สันติยังทรงตัวอยู่ไอ้คภาวะสันติในประวการสืบต่อ สมัยนี้ที่ก็ได้หัวเสนไอ้ตัวนี้ถ้ามันทรงอยู่ร่างกายก็ทรงอยู่ได้แต่การสืบ่อมันหมดไปมันก็พังเลยเป็นอะไรเ,เห็นเห็นไหมเห็น,เ,หนเป็นยากไหยาก,ยากไหมทำไมยิ้มตรงทำไมเห็นยากล่ะ ก็คิด,ดนดั่องดีอ๋ออโง่เออถ้ารู้ตัวโง่ดีเนี่ยเราถ้าเราคิดจริงๆตอนนี้พวกที่ที่เขาได้เวลานี้ก็ตามเวลาก่อนก็ตามเขาถืออะไรเป็นสำคัญเขาถือความไม่มีเป็นสำคัญไอ้ที่ได้จริงๆกันเนี่ยน,นะ เธอเธอตัวไม่มีมคือว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเลยไม่มากก็คนมันก็มีแค่อาการทันทีสองเหมือนกันใครมันมีมีอาการทันทีสามมั้งไอ้คำว่าบาร,รมีเดิมเนี่ย ถ้าเราไม่มีเกิดเป็นคนได้ต้องเกิดเป็นหมาเอาเพราะนั่นเขาเขาแชร์หลาดนี่ก็เคยพูดให้ฟังแล้วไม่ใช่หรือนั่นเนี่ยก็ฟังว่าพุทธเจ้าเทศตกนเดียวเบลหันก็สัตว์เป็นได้ฉันนะฟังพระเทศตกนเดียวเป็นสัตว์เป็นอร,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 รหันต์เดิมเป็นสัตว์เป็นฉานเนี่ย นี่เราฟังพระเทศทางหลายผลไปหันไม่ได้ก็เลวสตสิฉันพวกนั้นนะใช่ไหมคณวัญญาณวญญาณอา่นี้ก็ตัวอย่างเขามีอย่างข้างข่าวห้าร้อยเรื่งงูเหลี่มเนี่ยเห่ไหมเขาไม่รู้ว่าพระว่าอะไรแต่ชอบใจในเสียงที่พูดในฟังเสียงเสียงเสียง มันปวดไม่เป็นพันหล่อสีอยงนี่ฉันก็เคยลงท้ายเขานะตอนอยู่ยุธยาบทใหม่ๆนี่ไอ้เป็นจากขันทายใหญ่นี่บทสัญญาแหมว่าไมไม่ทันเนาะต้องไม่ทันอันนี้หมดแล้วงานศพกี่ศพมันก็หล่อสียงเสียงอะไรเมืองนั้นะจากคุณสี่ยังโซตินสี่ยังคานินสียังเราไอเราไม่ได้พอกลงท้ายสียังสียงทุกการณ์ อีตอนน้ายสุดสิมันไม่ลงยังพลาดทุกที <laughs> <laughs> มันไม่มันไม่ยังตลอกกดการนี่สออิในที่บทนี้ตางูเหลือมก็ชอบใจก็ามาเกิดเป็นเทวดาได้ลงจากเทวดาเป็นอ,อาเจลกอายเจลกผ่านวัดพบพระเข้าพระเห็นหน้าอา้าวไงพงูเหลือมมาหรือ,ลอเลิมายัตะนะขอแเราเลยอายะสีย,สย,นะยังสียังนายะตนะจากขุนที่ยังคือตา โซตินทียังคือหูคานินทียังคือจมูกเพราะว่าไอ้ตาเนี่ยมันเป็นใหญ่ในเรื่องในการเห็นหูเป็นใหญ่ในการได้ยินจมูกเ,เป็นใหญ่ในการในการดมกลิ่นลิ้นเป็นใหญ่ในการริมรสอะไรพวกนี้ถ้าแปลไปแล้วเป็นยังนั้นี่ยแต่แกไม่รู้ว่าแกก็ฟังพระว่าเสียงเสียงเสียงมันอะไรกับชอบไอ้บทเสียงบทเดียว นี่เพราะอาศัยปัจจัยเดิมที่ชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนี่พวกเราเนี่ยยังมีโอกาสกว่าเรารู้เรื่องเน,น้นๆเราก็เลยต้องเวลานี้เราก็ต้องยกสัตว์เิชานวินทรูใช่ไหมอา้าเขาดีกว่าเราเป็นอะไรก็ฉานต้องยกให้เขาเป็นรูเ้สัตยเดชานก็ทําเป็นตัวอย่างมาแล้วว่าชอบอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ถ้าไปเกิดชาติหนาสมมติว่าชาตินี้เราปฏิพานไม่ได้ไปเกิดชาติหนาเราไม่พลาดแน่สําหรับพระพุทธศาสนาจะไม่เป็นนิชาที่ถีด้วยแล้วก็ต้องพบพระที่มีความสําคัญด้วยต้องพบถ้าเราชอบอย่างใดอย่างหนึ่งโดยตรงต้องพบพระที่มีความสำคัญพระที่ไม่มีความสำคัญไม่พบต้องพบคู่กลับ ถ้พาพบคู่ปรับของเขาเขาจะรู้เลยว่าไอ้เจ้าหมอนี่ชาติก่อนมาชอบอะไรใช่ไหมเขาก็จะง,งัดเอาไอ้ตัวนั้นน่ขึ้นมาเปล่าทันทีเขาก็ทบปั๊บยางเลวที่สุดเป็นปัสสดาบานี่ยางเลวนะยางอีตาสียังสียังนะแกกระทบปรับแรกเป็นปัสสดาบเขากลับเข้ามาทีบอกไอ้ลูกน้องบอกไปก่อนฉันยังไม่ไป ก็กลับเข้ามาทีเพรานั้นเทศซ้ําอีกแทนที่จะเทศเรื่องอื่นมันก็เทศเรื่องนั้นคุยไอ้เทศก็คุยเนี่ยไม่ได้ไปขึ้นน้ำหน้าว่านนโมตัสสะกับกัวโตอย่างนี้ไม่ได้แดกอ่ะห <c oughs> ึไม่ได้กินเลยกานธรรมดาไม่ได้กินก็คุยกันคุยเรื่องอายตนะอยู่เขฟังเป็นวาระที่สองจะเป็นพระอรหันามไปเลยใช่ไหมนี่สําหรับ สำหรับพวกข้างข่าวในยิ่งวัวนั้นเขาชอบอวิธรรมทั้งเจ็ดบทจะไม่รู้ข้าว่าอะไรฟังเสียงนั้นฟัองอวิธรรมจบเดียวเป็นอรหันเลยไอ้เขามันเนตินี่ก็แปลว่าแบบแผนหมายความว่เราก็จับเอาที่เวลานี่เราชอบอะไรในบทพระกรรมสี่สิบกอง ถ้าเราจะไปเอาบทใดบทหนึ่งผลมนบทใดบทหนึ่งนี่มันยาวไปในกรรมฐานสี่สิบกองนะ่ะถือมันยันตายไปเลยถ้ามันยังไม่ถึงมรรคานชาตินี้เพียงใดอีกหน่วยนี่ไม่ยอมทิ้งใครว่าไม่ดีไม่ดีคุณภาพตามช่างมันแล้วถือว่าบทนี้บทสำคัญที่เราจะเป็นอรรนิพานได้ข้างหน,น้าน่าไปได้แน่นอน อย่างเรพอใจว่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธว่าธร,รมโมหรือว่าสังโฆหรืออิติสุกโตอะไรก็ช่างให้ชอบใจที่เป็นบทธรรมะจริงๆตั้งใจจริงๆรักจริงวิบทนี้ชอบเนี่ยพอชอบเขาจริงๆแล้วจิตมันถ่องใสเนี่ยตายพอตายปุ๊บอย่างเร็วก็เป็นนอนอยู่บนสวรรค์ตอนนี้หากว่าเป็นเรื่องของกรรมฐานเนี่ย ถ้าดีอารมณ์ตั้งมั่นก็โน่นไปพักร้อนอยู่บนโลกเห็นไหมไมันเป็นฌานนี่มามองดูเวลาตัวนี้ก็ชักตั้งท่าเลือกได้ถ้าจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ดูก่อนถ้าไม่พอใจกูยังไม่มาเนี่ยเบ่งได้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่ลงมาแบบทรงเดชดดูก่อนว่าเราพอใจจะมาจะมาได้ไหม ถ้าเราพอใจจะามาอ้อนีพระพุทธเจา้าสักแล้วเนเนีย่ยโดดไปหาพระพุทธเจ้าดีกว่าถ้าพวกภาวนาว่าพุทโธเนี่ยต้องพระพุทธเจ้าสอนจึงจะเป็นอราหันต์ได้ถ้าพระอราหันต์องค์อื่นสอนสอน,สอนไม่มีทางได้เพราะว่ามีอารมณ์มีจิตใจเฉพาะพระพุทธเจา้าและก็พวกนี้ก็ไม่พ้นพระพุทธจเจ้าแน่ คำว่ามีอารมณ์ผ่องใสามากก็เลยไม่ต้องกลับมาเกิดพระพุทธเจ้าทรงตรัสท่านเป็นเล่าเป็นเทวดาหรือผมพระพุทธเจ้าเทศจบเป็นอราหารันตันทีนี่ความจริงพระพุทธเจา้าตรัสข้างหนึ่งเทวดากับผมเนี่ยเขามันรลุอราหันต์มากกว่าคนเยอะใช่ไหมนี่่าเราภาวนาว่าธรรมโมหรือสังโฆได้ยอย่างอื่นอาจจะเป็นปัจจัยพอราหันต์องค์อื่นที่เป็นคู่ปรับคันสอนได้ ยังอีตาสียังสียังอง์ไม่ก็ได้นะนี่เปอย่างนี้มันไม่ยากนี่ครับว่าเราคิดมาชาตินี้เราไปไม่ได้นะตอนนี้มีที่ที่เราจะไปได้ในชาตินี้นี่มันก็ไม่ยากนี่แล้วก็ปล่อยมันซช่ค่อยๆปล่อยจะไปปล่อยทีเดียวหมดปล่อยทีเดียวทั้งเสื้อทั้งกางเกงมันเดินไม่ได้นะฮึดี๋ย <c> ว <oughs> ก็ปล่อยเสื้อก่อน ให้พุงมันปิ้นดนก่อนเพราะหน้าดันด้านนิดก็ปล่อยกางเกงขายาวหรือตั้งกางเกงขาสั้นเนี่ยพอรมเชี่ยงแล้วทีนี้เราปล่อยกางเกงขาสั้นออกหรือทาดเตี๋ยวใช่ไหม,อมพอผ้าเตี๋ยวไม่อายเลยแก้หมดเลยหมดนี่เวลาที่เราจะไปนิพพานมันก็เหมือนกันเขาค่อยๆปล่อยแบบนี้ ทีแรกก็ปล่อยหยาบงั้นปล่อยตัวหยาบเลก่อนให้ตัวหยาบเป็นปล่อยอะไรปล่อยโลภะก็โลภะหยาบให้ของที่เลวกว่ที่เราใช้แล้วก็ให้แต่เฉพาะคนที่เราชอบอย่างนี้เขาเรียกเขาเรยปล่อยใช่ไหนี่ต่อมาก็ให้ของที่เสมอเราใช้ ไอ้ของเรเลที่เราใช้นี่เขาเรียกว่าธาตุสถานถ้าเกิดเป็นคนชาติหน้าต่อไปถ้าเป็นมหาเศรษฐีของดีใช้ไม่ได้อย่าอารีละเศรษฐีเนี่ยผ้าใหม่แกใช้ไม่ได้ต้องใช้ผ้าที่เขาใช้จนชำําแล้วจะใช้ได้ข้าวสารที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเต็มที่เนี่ยแกกินไม่ได้ต้องกินข้าวหาักเพราะว่า อาการที่แกจะเป็นมหาเศรษฐีก็เพราะการให้ทานแต่แกให้ทานที่เป็นท่าเสตทานของที่ดีขนาดที่แกใช้ได้แกไม่ให้แกต้องให้กองที่เลวกว่าในอาหารการบริโภคก็เหมือนกันมันดีขนาดที่แกกินได้แกไม่ให้ก็ให้ที่มันเลวกว่านี่เวลาที่แกจะไได้ก็ได้แบบนั้นแต่แกแกก็เป็นมหาเศรษฐีได้ใช่ไหมก็เบ่งได้ยังไงงไงฉันก็เป็นมหาเศรษฐี ตอนนี้ต่อไปถ้าจิตมันสูงขึ้นเราก็ให้ของที่เสมอกับที่เราให้ถ้าเสมอที่เราให้นี่เขาเรียกว่าอะไรสหายทาน <c oughs> เราใช้ผ้าแบบนี้เรากินอาหารแบบนี้ของใช้แบบนี้เวลาที่เราจะให้ใครเราให้ของเสมอกับที่เรากินเราใช้จัดเป็นสหายทานนี่แสดงว่าความโลภมันลดลงไปห้สิบเอร์ซ็นตเลย แล้วเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันเงื่อนอะไรกันสองในสามนี่ต่อมาการให้ทานอารมณ์มันดีขึ้นเราก็ให้ทานของที่มันดีกว่าที่เรากินเราใช้นี่เราใช้เสื้อผ้าแบบนี้เวลาคนเขามาขอทานเราเอาผ้าที่เนื้อดีกว่าให้ไปก็ถือว่าให้เพื่อการสงเคราะห์ชาติหน้าเราอาจจะได้ได้ได,ดีกว่านี้ นี่ของที่เรากินิๆขนาดนี้แล้วแต่เราไม่ให้เราให้ที่ดีกว่าที่เรากินอย่างคนก็่ทำมาทำบุญตอนเช,าชา้าเขาจะใส่บาตรพระาบางทีท่อาหารแบบนั้นเขาไม่ได้กินนะปกติเขาไม่ได้กินเวลาจะทําบุญเ่ยเขงงาเชื่อมาที่จัดมาเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้เขาเรียกสามีทานสามีเนี่ยไม่ใช่แปลว่าผัวนะมาให้ทานแกผัวให้ทรงเดีนยุ่งเสร็จ <c oughs> <c oughs> กลับไปบ้านถูกตีตายโดยผู้หญิงสามีทานสามีนี่เขบเป็นนายแสดงว่าอารมณ์แห่งการให้ทานมันเป็นนายของโลภะความโลภมันมีกําลังเหนือนี้ด้านวัตถุทานที่เราไป็เครื่องวัดนะตอนนี้ทานอีกอย่างหนึ่งที่มีกําลังสูงกว่านี้จะไม่เจอลงทุนนั่นก็คืออภัยทานให้อภัยกับคนที่ทําความผิด เราสร้างอารมณ์ที่ทําให้รมใจเราไม่สบายเราให้อภัยอภัยทานนี่มันต้องไปบวกเมตตากรุณาต้องบวกกรมีหานเนี่ยเห็นไหมเป็นทานด้วยเป็นรมวิหารด้วยแต่คนที่มีอภัยทานเนี่ยศีลไม่มีขาดไม่ต้องไปนั่งรักษามเมโตาศีลไม่ไปไหนมันอยู่ครบ้วนบริบูรณ์ ว่ามีพอมีหารสี่สี่อย่างเดียวเรื่องศีลไม่ต้องไม่ต้องไประวังมันมันมีกี่ร้อยตัวก็ชังมันมันไม่หนีไปไหนพอมีหารล้อมค้อบกันหมดแล้วแต่ถ้ามีพอมีหารสี่ศีลบริสุทธิ์ด้วยการให้ทานก็บริบูรณ์เป็นสามีทานด้วยแถมอภัยทานก็มีด้วยนิจิตก็ทรงฌานตลอดเวลาคนมีพอมีหารสี่เนี่ย จิตเป็นชฌานตลอดเวลาไม่ต้องไปนั่งหลับตาไม่ต้องไปพุกกับใครให้มันมีพรหมีหารสี่จริงๆ้วเวลาเจริญมีปัสนายานบอกว่าเขียขี้ตายากกว่านะขี้ตาก้อนมันเล็กไปเคลียไม่ถึงอันนี้จริงๆแลนนี้คนที่เขาเย็นได้มักในผลจริงๆเนี่ยต้องเข้าถึงพรมีหารศี่จริงๆอันนี้ไม่ของง่ายๆ ง่ายจริงๆนะเ้าจิตเข้าถึงโทม,มิหารสีนี่ปรัสนาญาณนี่ง่ายมากเพราะจิตมันทรงฌานอยู่ตลอดเวลาจิตมีอารมณ์เยอเือกเย็นตลอดเวลาโทม,มิหารสีมีอารมณ์เราร้อนที่ไหนหนึ่งเรามีความรักคนและสัตว์ในโลกเรารักเสมอที่ตัวเราใช่ไหมมันก็เป็นจิตมันเป็นมิตรตลอดเวลา ที่สองข้อสองเรามีสงสารปรารถนาที่จะสงเคราะห์คนในสัตว์ในโลกให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลานี่ประการที่สามเราไม่ไม่มีอารมณ์อิจฉาที่จะแย่ใครถ้าใครเขาจะดีพลอยยินดีกับเขาด้วยประการที่สี่กฎของกรรมใดเกิดขึ้นมาเกินวิสัยที่จะหากามได้จิตไม่ดิ้นรนถือว่านี่เรื่องธรรมดาที่เรามีสันทา เนี่ยอธิบายสูงมือกว่าสุราเทศหน่อยนะแล้วก็ตอ้องอธิบายแบบนี้ทพีจะถูกอธิบายบายบกเห็นคนอื่นเขามีทุกข์ไม่ซ้ําเติมวางเฉยอันนี้ไม่ถูกเขามีทุกข์หรือไม่มีทุกข์เขามีทุกข์หรือเรามีทุกข์ก็ช่างไม่เกินวิสัยที่เราจะปลดเลื่องมันได้ถือว่าเป็นกฎธรรมดาถ้าตามภาษาหลวงพ่อจงบอกว่าใช้นี่มันไปให้หมดหลวงพ่อจงท่นานใช้สัพพาใช้นี่มันไป นี่ตาที่ก็เป็นอรหรันต์ล้เกาพูดแบบนั้นนี่ในเมื่อจิตเราทรงพรมีหารสีแล้วหาตัวบาปบต,ตัวตัวนั้นมันบาปมันจะมีอารมณ์ชั่วเข้ามาแทรกได้ตรงไหน,นความเดือดร้อนหัวงใจมันจะมีตรงไหน,นหนึ่งเห็นคนลรสัตว์เรารักทส้งหมดแล้วเห็นไหมแจม่ีะเรรักที่นี้แย่งคู่กองแล้วพอ,อขาดเนี่ยเ้าเรารักเสมอด้เรา เราสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์คือมีจิตเอื้อเฟื้ออยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีไม่อฉานิษยาไข่อารมณ์ใจสบายเมื่อทุกขเวทนาเกิดไม่หวั่นไหวถือว่าเป็นกฎธรรมดาอย่างนี้จะมีอารมณ์ร้าวร้อนที่ไหนก็ไม่ได้ความเยือเกเย็นเมื่อความเยือเกเย็นทรงตัวอารมณ์จิตกาถือว่าเป็นฌาน พราะฌานนี้มาตั้งอยู่ในด้านของกุศลไม่ใช่ไม่ใช่มิจฉาที่มิจฉาสมาธิมันเป็นสัมมาสมาธิและอารมณ์ตัวนี้ถ้าใครทรงอยู่ได้เวลาตายแล้วไม่ต้องต่างใจไปไม่ไอยู่พรมให้พรมนี่มันต่ำเขามีพานนิดเดียวเนี่ยใช่ไหมนี่าเมื่อใช้พเมีหางสีควบคุมใจใจมันจะยังไง เมื่อควบคุมใจใจสบายก็ใช้พรมีหารสีเป็นอุปกรณ์สำหรับเจริญมีปัศนาอยา่างในเมื่อใจสบายแล้วเราจะทำยังไงก็ได้แบบเราเคินหนังสือเนะี่ยถ้าใจมันสบายจะคยนให้ตัวสวยแบบไหนก็ได้ถ้าจิตใจเรามุหง,งิดททำอะไรก็เอาดีไม่ได้นี่ก็เหมือนกันการพิจารณาขันห้าประกอบปฏิทาสีเมื่อจิตประกอบปฏิเมตตาคุณาสองอย่าง พิจารณากันห้ามก็สบายนี่ทำกี่วันได้พวกนี้นะเนี่ยเจริญจริงๆไม,งไ, <c oughs> ไม่เกินเจ็ดเดือนแปอรหัน์นะไม่เกินเจ็ดเดือนจริงๆไม่เห็นมีใครถึงพระองค์แต่ว่าต้องทรงพรมีหารสีให้ได้จริงๆนะจะทรงพรมีหารสีแต่ว่านางนาข้า็เอาพระเอใสใช่ไหมไปยอใสในท้ายซะ เอาไม่เอกออกเป็นเพราะมีหารเสียใช่ไหมเลยนี่ไม่ยากถ้ารู้แล้ว็็เวลาทิ่าจรนาเขาปลดขันห้ากเขาปลดด้วยบ้านนี้ไม่ช้าก็าพังแล้วถ้ามันไม่พังเราตายก็ไปไม่ได้ไดูของใช้น่อนเอ้ยนี้ไม่ช้าก็าพังไม่พังเราตายก็ไปไม่ได้ไปดูร่างกายนี้ ถ้ามันพังแล้วเราก็แบกไปไม่ได้คราบช่างมันเวลานี้มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมันไปโชค,คราวถ้ามันตายแล้วก็เลิกกันแค่นี้เองเห็นยากเลยนะ